นักเตะแนวรุกที่ทีมเสริมเข้ามาใหม่นะครับ คือแบ็คเพนบาวเสืออินจากศรีราชาซูซูกิ FC แล้วก็สมรักรัศมีนะครับดาวซันโวในดิวิชั่น2ฤดูกาลก่อนของชัยนาท FC นะครับที่เข้ามาร่วมทีมใหม่เนี่ยลงสนามด้วยนะครับ นี่นะครับ2คน2นักเตะหน้าใหม่ของทีมครับ ซึ่งเกมในวันนั้นก็เป็นไปตามฟอร์มนะครับเจ้าบ้านนั้นสู้ฟอร์มแข็งแกร่งของทีมจ่าฝูงของไทยพรีเมียร์ลีกไม่ไหวครับพ่ายไป0-3ครับแต่ว่าถือว่าเป็นเกมที่เป็นประโยชน์กับ2นักเตะใหม่ของทีมอย่างมากเลยทีเดียว
เพราะว่าเราเจอทีม บิ๊กของไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งเขาก็ รู้อยู่ว่าเขาแข็งแกร่งนะครับก็ดีครับเพราะว่าทีมเราจะได้รู้จุดบกพร่องแล้วก็พัฒนาในจุดใหม่เกมฟุตบอลมัน ต้องมีความสามัคคีแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับคือผมก็ดีใจแล้วก็ คาดหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดจะพาทีมราชบุรี FC ขึ้นไปดิวิชั่นหนึ่งให้ได้
ในเลก2ในที่เข้ามาก็ เป้าหมายเลยก็คือของทีมก็คืออยากจะเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น1ก็จะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ได้เลื่อนสู่ดิวิชั่น1นะฮะ
ส่วนทีมราชบุรี FC นะครับจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งแค่ไหนมีไกลถึงดิวิชั่น1หรือเปล่าครับลองฟังความเห็นของคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสร PEA ซึ่งมีโอกาสได้ชมเกมข้างสนามนะครับ
ฤดูกาลนี้เนี่ย ราชบุรีคงเป็นหนึ่งใน 12 ทีมที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับ ถ้า ราชบุรี จะเป็น 3 ทีมที่ขึ้นไปเล่นดิวิชั่น1เนี่ยเขาจะต้องปรับเรื่องความคิดแล้วก็เรื่อง speed ของบอลนะครับ อีกนะครับถ้าเติม 2 อย่างนี้ได้ผมเชื่อว่าปีหน้าราชบุรี FC จะอยู่ในดิวิชั่น1
น่านะแนะนำเลยนะ
ค่ะ
ต้องปรับตรงไหนต้องเปลี่ยนตรงไหนนะครับซึ่งผู้จัดการทีมคุณธนวัฒน์ จิติกาญจนาก็บอกว่าการที่ราชบุรีคว้าแชมป์เลกแรกนี่ก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้าต้องการคว้าแชมป์หลังจบเลกนี่ต้องมาตรฐานจะต้องเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ ค่ะก็โหไม่ต้องห่วงแล้วค่ะคุณฟลุ๊กกันทั้งเติมทั้งนั่นเลยนะคะนี่แค่2นะคะแต่ทราบมาว่าเมื่อวันพฤหัสนั้นนะเติมเข้าไปอีก2 นะคะก็กะว่าให้ทีมนั้นรักษาสถิติก็คือไม่แพ้ใครเลย
ครับ ครับ ครับก็ยังเติมได้เรื่อยๆจนถึง
นะ
วัน deadline นะครับสิ้นสุดที่บอกว่าห้ามเติมได้อีกแล้วก็จะรู้กันว่าจะเติมมากี่คน
ค่ะ ค่ะก็ต้องติดตามผลงานของทีมนี้กันต่อไปนะคะวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะคะภาพปิดท้ายค่ะไปดูทรงผมจับจ้าบของศูนย์หน้าของทีมนี้ค่ะพรชัยอาจจินดานะคะไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้โห ครับ